เปิดสามทางเลือกแนวรุกลิเวอร์พูลสู้ศึกเกมแดงเดือด เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้นต้องเจอกับปัญหาให้คิดหนักก่อนที่จะนำทัพหงส์แดงออกไปเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่จะแข่งขันกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ในเวลานี้หงส์แดงนั้นมีนักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนรวมกันจนจัดทีมใหม่ได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะบรรดานักเตะในแนวรุกที่ทั้งโรเบโต ฟิมิโน เดโอโก โชตาต่างก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนดาวิน นุนเยสนั้นโดนแบนไปหลังไปเฮดบัตใส่นักเตะของคริสตัลพาเลซ โดยถ้าหากโรเบโต ฟิมิโนนั้นหายกลับมาไม่ทันก็คาดว่าเจอเก้นคล็อปจะมีแผนในแนวรุกสามแบบดังนี้ หนึ่ง ฮาวิเอลเลียต โมฮัมเหม็ดซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซ แผนการเล่นนี้จะเปลี่ยนให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าหลังดาวเตะทีมชาติอียิปต์เคยรับบทบาทนี้มาบ้างแล้วอย่างในเกมบุกไปชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยในนัดนั้นเจอเก้นคล็อปเปลี่ยนแผนโดยขยับฟีมิโน่ไปเล่นทางฝั่งซ้ายขณะที่ซาดิโอมาเน่ไปเล่นทางด้านขวาแล้วดันโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปยืนตรงกลาง โดยในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันจันทร์นี้เจอเก้นคล็อปอาจจะให้ซาลาห์ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนฮาวิเอเลียตยืนฝั่งขวาและหลุยส์ดิอาซคอยลากเลื้อยทางด้านซ้ายเหมือนเดิม แผนที่สองโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดิอาซฟาบิโอคาวาโย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจโดยจะให้ดิอาซไปรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้าหลังปีกทีมชาติโคลอมเบียเพิ่งเป็นคนยิงประตูตีเสมอคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นจะเล่นทางฝั่งขวาตามปกติแล้วส่งคาวาโยมาคอยทำเกมริมเส้นทางฝั่งซ้าย สาม โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟาบิโอคาวาโยและหลุยส์ดิอาซ โดยแผนนี้จะให้คาวาโยขึ้นสูงไปเล่นในระบบ False Nine ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะถนัดกับการเล่นเป็นกองกลางตัวรุกแต่ด้วยเทคนิคและความฉลาดในการหาพื้นที่ว่างจะทำให้เจ้าตัวสามารถรับบทบาทนี้ได้อย่างแน่นอนส่วนริมเส้นทั้งสองฝั่งจะยังเป็นหน้าที่ของซาลาห์และดิอาซเหมือนเดิม แปลคอมเมนต์แฟนหงส์ต่างประเทศ ถ้าหากว่าทางด้านของกลุ่ม เอฟ เอส จี เจ้าของทีมลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมได้ถามคุณเป็นการส่วนตัวว่าคุณอยากจะเลือกนักเตะในแผงกองกลางคนไหนเข้ามาร่วมทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงและพวกเขาก็จะซื้อตามที่คุณคิดคุณจะเลือกนักเตะคนไหนเพราะอะไร โดยคอมเมนต์ของแฟนหงส์ต่างประเทศรายแรกได้คอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ครับ ผมจะไม่เลือกเลยผมจะอยู่กับนักเตะที่เรามีเพราะว่าผมเชื่อใจในเจอร์เก้นคล็อป ส่วนอีกคนก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่าแต่ตอนนี้พวกเรามีปัญหานักเตะบาดเจ็บในแผงมิดฟิลด์เยอะเลยนะพวกเราต้องการใครสักคนเข้ามาเติมในระยะสั้นนี้ ส่วนแฟนหงแดงอีกคนก็ได้มาเสนอให้เอายูริเตเลมังจากเลสเตอร์ซิตี้ครับหรือไม่ก็ไปเอาไวนาดุมกลับมา แต่ก็มีแฟนหงมาคอมเมนต์ตอบว่าตอนนี้ไวนาดุมเซ็นสัญญากับโรม่าไปแล้ว ส่วนแฟนหงแดงรายนี้ก็มาแนะนำหงว่าให้สนใจไปที่จูดเบลลิงแฮมเท่านั้น โดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า จูดเบลลิงแฮมเท่านั้นคุณภาพของเขามีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆและอายุของเขาเองก็ยังน้อยและเขาก็ยังเป็นแฟนของลิเวอร์พูลอีกด้วยแน่นอนว่าเขาควรจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา ส่วนแฟนหงรายนี้ชี้ไปที่นักเตะเอเชียอย่างซงฮงมินนะครับโดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า เลือกซนฮงมินสิ เราสามารถเอาเขามาเล่นเป็นกองกลางตัวบุกของพวกเราสร้างสรรค์สกอร์และก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ส่วนแฟนหงอีกรายก็ชี้ไปที่นักเตะอีกรายหนึ่งนะครับโดยเขาได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า คอเนอร์กาลาเกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เขาจะสามารถเข้ากันได้ดีกับสไตล์การเล่นของเจอร์เก้นครอปและก็สามารถทำประตูจากแผงกองกลางได้ด้วย โดยมีแฟนหงอีกรายมาให้การสนับสนุนเอาไว้ดังนี้นะครับ ผมเห็นด้วยนะเขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดแล้วก็มีพลังงานอันล้นเหลือ คอมเมนต์ต่อไปก็มาแนะนำให้ซื้อแข้งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรายนะครับโดยเขาแนะนำเอาไว้ว่า ผมคิดว่าพวกเราควรจะซื้อกองกลางที่ดีที่สุดของอังกฤษในตอนนี้อย่างเจมส์วอร์ดพราวนะ โดยได้มีแฟนหงมาคอมเมนต์สนับสนุนนะครับว่าใช่เลยเขาคือจอร์แดนแฮนเดอร์สันเวอร์ชั่นที่ปั่นฟรีคิกได้ดีกว่า ส่วนคอมเมนต์ต่อไปได้พูดถึงตีเลมองของเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยเขาได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เซ็นสัญญากับตีเลมองในระยะสั้นโดยต่อรองราคาลงมาให้เหลือสัก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในตลาดนี้และดึงตัวเบลลิงแฮมเข้ามาในตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป แล้วก็มีแฟนหงอีกคนได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ทำไมพวกเราต้องจ่าย ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยล่ะในเมื่อพวกเราสามารถที่จะได้ตัวเขามาฟรีๆในฤดูกาลหน้า หลังจากนั้นคอมเมนต์แรกก็ได้มาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า พวกเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้พวกเราต้องการนักเตะใหม่ในฤดูกาลนี้ที่นักเตะ สิบเอ็ด คนจาก ยี่สิบสอง คนของเราไม่สามารถลงสนามได้ในตอนนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็ได้มาคอมเมนต์ถึงโรเบโต ฟิมิโนนะครับโดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า วางโรเบโต ฟิมิโนเอาไว้ข้างหน้าของฟาบินโยและเจมิลเนอร์สิ เขาเคยเล่นในตำแหน่งนี้ตอนที่อยู่กับฮอฟเฟนไฮนะเขาไม่เคยเป็นกองหน้ามาก่อนในตอนนั้น ส่วนคอมเมนต์ต่อไปได้พูดถึงนักเตะใหม่นะครับโดยได้เสนอว่าให้เลือกระหว่างดีแคนไลท์หรือเมสันเมาส์สิหลังจากนั้นก็ไปเอาจูดเบลลิงแฮมมาในปีหน้า แต่ถ้าหากพวกเขามาถามฉันจริงๆแล้วก็ฉันก็จะแนะนำไปว่าไม่ต้องซื้อใครมาทั้งนั้นแหละเลิกตื่นตกใจไปได้แล้วปล่อยให้เจอเกนครอปทำงานของเขาต่อไปให้ดีที่สุด ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็ยังนึกถึงนักเตะเก่าของเรานะครับ โดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์ว่า ฉันคิดว่าพวกเราสามารถที่จะยืมตัวไวนาดุมจากโรม่ากลับมาได้หนึ่งฤดูกาลนะ เขารู้จักทีมของพวกเราและพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดี มันจะยอดเยี่ยมเลยถ้าได้เขากลับมา ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็ได้เสนอนักเตะใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ โดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์ว่า เอาเบเลล่ามาสิ เขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นนะ แต่พวกเรามีนักเตะที่ตัวเตี้ยอยู่เยอะแล้ว คอมเมนต์ต่อไปก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อว่า เอาคอนเนอร์กาลาเกอร์สิ เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ และเขาก็สามารถยิงประตูได้ด้วย และผมมั่นใจว่าจากการช่วยเหลือของเจอร์เก้นคล็อป เขาจะกลายมาเป็นผู้เล่นชั้นนำได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า กองกลางของพวกเรากำลังจะกลับมาได้เร็วๆนี้ และพวกเขาก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเรามีอยู่ตอนนี้สามารถทำงานต่อไปได้จนกว่าพวกเขาจะฟิตกลับมา เป้าหมายข้างหน้าคือสิ่งที่พวกเราต้องการในตอนนี้ ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าพวกเรากำลังเล่นฟุตบอลได้ดี ถึงแม้ว่าทีมจะได้รับบาดเจ็บเยอะก็ตาม มาปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ โดยเจ้าตัวได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ปีที่แล้วลิเวอร์พูลต้องลงเล่นไปทั้งหมด หกสิบสอง เกมในทุกรายการ นักเตะของพวกเราเหนื่อยมาก พวกเราจึงต้องการผู้เล่นที่สดใหม่ในทีมมากขึ้น ไม่อย่างนั้นพวกเราจะต้องสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นในฤดูกาลนี้ และพวกเราก็อาจจะไม่สามารถแข่งขันกับพวกเขาได้ดี และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนลิเวอร์พูลต่างชาตินะครับ ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นว่าเราควรจะซื้อนักเตะกองกลางคนไหนเข้ามาร่วมทัพในช่วงนี้ แล้วแฟนลิเวอร์พูลในช่องของเราอยากจะได้นักเตะคนไหนเข้ามาเสริมกองกลางของทีมเราในตอนนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ